สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Dark Ride เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องฝาแฝดที่ถูกฆ่าตายในบ้าน Dark Ride อย่างโหดเหี้ยม และฆาตกรเนี่ยก็ถูกจับได้ ก่อนที่มันจะถูกจับขังไว้ที่โรงพยาบาลจิตเวชแต่ว่าสุดท้ายมันก็สามารถหนีมาได้ และก็กลับมาที่บ้าน Dark Ride เหมือนเดิม พร้อมกับเจอกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาที่นี่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่นิวเจอร์ซีย์ในปี 1989 ในสวนสนุกเอสเบอรี่พาร์คบนท่าน้ำริมหาด แซมและก็คอลินสองเด็กสาวฝาแฝดได้ท้ากันเข้าไปในเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Dark Ride ที่มีธีมเป็นปีศาจและก็ความสยองขวัญ คนขายตั๋วเนี่ยก็พูดกวนว่าจะซื้อตั๋วแบบเที่ยวเดียว หรือไปกลับ แถมก็ยังหัวเราะใส่ พอนั่งเครื่องเล่นเข้าไปข้างใน แซมก็บอกคอลินว่าเห็นไหม มีแต่ของปลอมทั้งนั้นไม่ต้องกลัวหรอก แต่ว่าคอลินเนี่ยก็ตกใจกับกลไกของเล่นที่ทำให้เธอน่ะสะดุ้ง เมื่อเครื่องเล่นผ่านด่านเข้าไปลึกมาก คอลินก็แสดงความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด แซมก็เลยพูดใส่คอลินว่าถ้าเธอยังกลัวอีก ต่อแต่นี้ไปฉันน่ะจะเรียกเธอว่ายายคอลินขี้แย ถ้าเกิดเครื่องเล่นหยุดทำงานขึ้นมาแล้วก็ ฉันจะให้เธอน่ะหาทางหนีไปคนเดียว อยู่ๆแซมเนี่ยก็ถูกใครบางคนดึงตัวขึ้นไปข้างบน และก็หายไปจากเครื่องเล่น คอลินก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว และก็เข้าไปหยุดอยู่ตรงหุ่นที่เป็นศัลยแพทย์โรคจิต ก่อนหุ่นตัวนั้นจะเปิดผ้าคลุมบนเตียงผ่าตัด และก็เผยเห็นแซมที่ถูกฆ่าตาย ส่วนหุ่นหมอโรคจิตที่ขยับได้เนี่ยก็เข้ามาเชือดคอลิน ต่อมาฆาตกรที่ซ่อนอยู่ในใต้หุ่นน่ะก็ถูกจับได้ หลังเหตุการณ์ฆาตกรรม และก็เจอศพใน Dark Ride เพิ่มอีก 14 ศพ คนร้ายถูกจับตัวส่งไปที่โรงพยาบาลบ้า ส่วนเครื่องเล่น Dark Ride นั้นก็ถูกสั่งปิดกิจการ 10 กว่าปีต่อมา มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ว่าเครื่องเล่น Dark Ride นั้นจะเปิดบริการอีกครั้งหนึ่ง แคทและก็ลิสสองสาวนักศึกษา มีแผนจะไปเที่ยวช่วง spring break กับพวกหนุ่มๆ เพื่อจะประหยัดค่าใช้จ่าย โดยติดรถตู้ของพวกเขาไป จิมเจ้าของรถตู้เนี่ยก็พาเพื่อนผู้ชายไป2คนด้วยได้แก่บิลและก็สตีฟที่เป็น roommate กัน สตีฟนั้นเคยคบหากับแคท แคทก็หวังว่าเธอจะทำตัวเป็นมิตรกับสตีฟได้ในทริปนี้ สตีฟก็มองว่าแคทเป็นถ่านไฟเก่า และเธอก็ยังรักเขาหลงเขา จิมเจ้าของรถตู้เนี่ยก็เหล่ตาดูลิสเหมือนกับว่าต้องการจะฟันเธอพวกผู้ชายต่างก็หวังว่าเด็กโคงอย่างบิลน่ะจะได้ฟันสาวกับเขาสักที ไม่ใช่แค่เอาแต่ดูหนังกับเล่นตุ๊กตายางเหมือนกับแต่ก่อน ขณะที่แวะเติมน้ำมันในปั๊มเล็กๆ บิลเนี่ยก็เดินไปที่หลังร้านเพื่อตามเจ้าของร้านมา และเขาก็ได้เจอกับชายชรานั่งอยู่ แต่ชายคนนั้นเนี่ยก็นั่งนิ่งดูทีวีไม่ยอมพูดอะไรเลย บิลเนี่ยก็เลยบอกกับเพื่อนๆตามนั้น และก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำทางฝั่งสตีฟกับจิมเนี่ยก็เข้าไปดิวแทน และก็พบว่าเจ้าของเนี่ยไม่อยู่หลังร้านแล้วชายชราเจ้าของร้านโผล่เข้ามาให้สองหนุ่มน่ะตกใจเล่น เขาคิดค่าน้ำมันก่อนจะแถมคูปองร้านอาหารให้ บิลมาจากห้องน้ำพร้อมกับใบปลิวที่อ้างว่าเขาน่ะเจอข้างในนั้น ในใบปลิวเนี่ยเขียนไว้ว่าเครื่องเล่น Dark Ride ในสวนสนุกแอสเบอรี่พาร์คน่ะกำลังจะเปิดให้คนเข้าเล่นเร็วๆนี้ เมื่อ2สัปดาห์ก่อนหน้าโจนาฆาตกรหน้าเสียโฉมจาก Dark Ride ได้หลบหนีมาจากคุกที่โรงพยาบาลบ้า ก่อนจะหลบหนีพวกคนดูแลเนี่ยก็พูดจาดูถูกที่เขาน่ะเป็นมังสวิรัติและก็นำเนื้อสดๆน่ะมาตีหัวเขาเพื่อจะยั่วโมโห และก็บังคับให้เขากินเนื้อชิ้นนั้นฆาตกรน่ะก็เลยทนไม่ไหว มันก็เลยแหวกออกมาจากชุดรัดและก็ใช้ไฟฉายน่ะฆ่าคนดูแล2คนจนตายจากนั้นก็ใช้กุญแจไขและก็หลบหนีไปจากโรงพยาบาลบ้าในรถตู้ขณะที่พวกนักศึกษาน่ะกำลังเถียงกันว่าหนึ่งในพวกเขาน่ะใจป๊อตไม่กล้าเข้า Dark Ride แน่ๆบิลเนี่ยก็เลยเสนอให้กลุ่มประหยัดค่าที่พักโดยเข้าไปค้างคืนในสวนสนุกและก็เล่น Dark Ride เพื่อวัดใจระหว่างทางจิมเนี่ยก็ตัดสินใจรับสาวสวยคนหนึ่งที่ยืนโบกรถน่ะขึ้นมาด้วยเธอน่ะบอกว่าเธอชื่อเจนและก็โบกรถมาเรื่อยจากฟลอริดาเพราะกำลังจะไปที่บอสตันเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอติดรถชายวัยกลางคนมาและเขาก็พยายามจะลวนลามเธอด้วยเธอเนี่ยก็เลยสู้กลับและก็ทำให้ถูกทิ้งไว้กลางทางสตีฟเนี่ยก็ยื่นแบบปลิว Dark Ride กับเธอดูแล้วก็บอกว่าพวกเรากำลังจะไปที่นั่นเจนก็เลยขอตามไปด้วยพร้อมกับนำซองกัญชานั้นมาให้กับทุกคนได้สูบเมื่อขับมาถึงหน้าสวนสนุกพวกเขาก็เห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้ามาดึงคนเมาไร้บ้านให้ออกไปจากแถวนั้นแคทในกระจายคอไม่ดีก็เลยปฏิเสธว่าจะไม่เข้าไปข้างในและก็ขอรออยู่ข้างในรถเมื่ออยู่กัน2ต่อ2สตีฟนี่ก็จูบลาแคทก่อนจะตามเข้าไปสำรวจกับคนอื่นทางฝั่งของจิมเนี่ยก็ปีนบันไดขึ้นมาและก็งัดประตูเข้าไปได้สำเร็จก่อนจัดการต่อสายไฟและก็สับสวิตช์ในห้องเครื่องทำให้เครื่องเล่นที่อยู่ข้างในทำงานก่อนที่จิมจะเปิดประตูให้กับทุกคนได้เข้ามาลิสก็อยากออกไปตามแคทให้เข้ามาด้วยแต่เพื่อนๆเนี่ยก็แย้งว่าถ้าแคทอยากมาเธอก็รู้ว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่ที่ไหนพวกเขาสำรวจข้างในด้วยความสนใจก่อนที่จิมเนี่ยจะสังเกตว่าหน้าของหุ่นที่เขาหยิบมานั้นมันเต้นรำด้วยลูกตาที่กลวงโบเมื่อเพื่อนๆเนี่ยย้ายห้องบิลก็เลยเข้าไปหยิบหุ่นนั้นมาดูอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมีคนแอบดูพวกเขาอยู่ใกล้ๆและคนคนนั้นก็คือฆาตกรสวมหน้ากากที่ทำมาจากหุ่นดังกล่าวพวกวัยรุ่นเนี่ยก็ย้ายห้องไปนั่งพีกัญชาอยู่ลิสก็สังเกตว่ามีใครแอบดูพวกเธอจากทางหน้าต่างส่วนเจนเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงพลังงานมืดขณะที่จิมเนี่ยกำลังเล่าตำนานของสวนสนุกบิลเนี่ยก็พูดโพล่งมาว่าเขาเติบโตในหมู่บ้านใกล้ๆกับสวนสนุกนี่แหละจิมเนี่ยก็เล่าต่อว่าเด็กฝาแฝดถูกฆาตกรรมที่นี่เมื่อปี 1989 ส่วนฆาตกรก็คือชายร่างพิกลพิการปัญญาอ่อนเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนดูแลเครื่องเล่นใน Dark Ride น่ะมีลูกชาย2คนลูกคนที่อายุน้อยกว่าน่ะปกติดีส่วนคนโตน่ะก็คือพิการซ้ำซ้อนพ่อเลยนำลูกคนโตน่ะมาขังไว้ที่นี่ต่อมาฆาตกรก็ถูกฆ่าตายและสวนสนุกแห่งนี้ก็ถูกปิดลงลิสเนี่ยก็ถามว่าทำไมไม่บอกพวกเราเรื่องตำนานก่อนจะมาถึงจิมเนี่ยก็เลยตอบว่าถ้าบอกเธอก็ไม่ยอมตามเข้ามาสิบิลที่เป็นคนในพื้นที่เลยก็รู้เรื่องมากกว่าก็แย้งจิมว่าที่จิมเล่ามานั้นมันผิดนิดหน่อยฆาตกรน่ะถูกยิงก็จริงแต่ว่าเขายังไม่ตายแทนที่เขาจะถูกประหารด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าแต่เขากลับถูกส่งตัวไปที่สถาบันจิตเวชเพื่อจับบำบัดที่เขารู้มาเพราะว่าเด็กสาวฝาแฝด2คนสุดท้ายที่ถูกฆ่าน่ะก็คือลูกพี่ลูกน้องของเขาส่วนฆาตกรที่ชื่อว่าโจนาน่ะก็ยังไม่ตายเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รายงานว่าฆาตกรน่ะฆ่าและก็เล่นกับเหยื่อเลียนแบบฉากจำลองต่างๆที่อยู่ในสวนสนุกแห่งนี้สาเหตุก็มาจากตัวของฆาตกรที่โตมาและก็ไม่มีใครเล่นด้วยเมื่อได้ฟังถึงตอนนี้ผู้วัยรุ่นบางส่วนก็ไม่ค่อยอยากเชื่อว่าบิลเนี่ยเป็นญาติกับเหยื่อผู้ตายและก็หาว่าบิลเนี่ยขี้โม้มากขณะที่กำลังเดินสำรวจต่อเจนก็พาสตีฟแยกกันไป2ต่อ2ก่อนจะมาเจอศพของแคทถูกเชือดคอจังหวะที่สตีฟเนี่ยกำลังแตกตื่นเจนเนี่ยก็เปิดไฟห้องก่อนที่แคทจะลุกขึ้นมาและก็เฉลยความจริงว่าเธอเนี่ยก็แค่แกล้งเล่นทำให้สตีฟเนี่ยยิ่งอารมณ์เสียกว่าเดิมซึ่งทุกคนยกเว้นสตีฟและก็อลิสรู้เรื่องแผนในการแกล้งจะเอาคืนและก็เตรียมกันไว้ตั้งแต่ก่อนออกเดินทางแล้วสตีฟและก็อลิสก็น่าเสียส่วนแผนการแกล้งเพื่อนเนี่ยก็ถูกใจจิมอย่างมากบิลเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้ามาข้างในนี้เลยแถมก็ยังถูกกันไม่ให้ไปที่งานศพของลูกพี่ลูกน้องด้วยก็เลยยอมสมรู้ร่วมคิดกับแคทแบบนี้เพราะว่าเขาก็แค่อยากสนุกแคทเนี่ยก็เลยเฉลยว่าเธอเนี่ยก็อยากเอาคืนสตีฟเหมือนกันที่นอกใจเธอสตีฟเนี่ยก็บอกว่าแกล้งกันแบบนี้ไม่ตลกเลยนี่มันโรคจิตชัดๆสตีฟเนี่ยก็ตำหนิบิลว่า ฉันอุตส่าห์ยอมคบกับแกเป็นเพื่อน ถึงแกจะเป็นคนแปลกๆ แต่ว่าตอนนี้แกน่ะไม่ใช่เพื่อนฉันแล้ว พอสตีฟเดินหนีจิมเนี่ยก็บอกบิลว่าถ้าแกแกล้งฉันแบบนั้นแล้วก็ฉันเอาแกตายอย่างแน่นอน เมื่อพบว่าไฟฟ้าขัดข้อง จิมเนี่ยก็ขอแยกตัวไปดูกล่องฟิวส์ส่วนสตีฟเนี่ยก็แยกตัวมาจากกลุ่มเพื่อนเพื่อจะไปคนเดียวด้วยความที่ยังโมโหเพราะว่าถูกแกล้ง เจนเนี่ยก็ตามจิมลงไปและก็เริ่มจูจีกัน ที่จริงแล้วจิมเนี่ยอยากตามตัวสตีฟให้เจอก่อน แต่ว่ากลับถูกสาวล่อให้เป็นคนดีที่ไม่ห่างเหิน เมื่อรออยู่สักพักใหญ่ เจนกับจิมเนี่ยก็ไม่ยอมกลับมาสักที บิลกับลิสและก็แคทเนี่ยก็ตัดสินใจไปตามหาพวกเพื่อนๆ ขณะที่กำลังหยุดสำรวจ แคทก็สังเกตเห็นร่างที่ดูคล้ายกับสตีฟถูกแขวนที่ผนังเป็นหุ่น และนั่นก็ทำให้เธอน่ะถึงกับช็อก ลิสก็เลยหันไปดูตามที่เพื่อนบอกก่อนจะร้องเสียงดังลั่น เจนที่กำลังบวมให้กับจิมอยู่เนี่ยก็สะดุ้งเมื่อได้ยินเสียง และเธอเนี่ยก็คิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอน จิมเนี่ยก็เลยบอกว่าสงสัยจะแกล้งกันอีก และก็บอกกับเธอว่าให้ทำต่อไป ทางฝั่งของบิลก็แยกตัวจากสาวๆวิ่งไปตามจิม ทิ้งให้สองสาวอยู่เฝ้าศพตามลำพัง เมื่อไม่เห็นบิลอยู่แถวนั้น ลิสก็พาแคทลุกหนีไปตามหาบิล ในห้องเครื่องฆาตกรที่กำลังแอบดูอยู่ก็จัดการฆ่าเจน แต่ว่าจิมเนี่ยก็ไม่สนใจเพราะว่ากำลังฟินอยู่ เขาก้มไปจูบเจนก่อนจะพบว่าคอของเธอเนี่ยขาดไปแล้ว และพอเขาจะวิ่งหนีหัวของเขาเนี่ยก็ชนเข้ากับคานเหล็ก จนทำให้เขาเนี่ยล้มแล้วก็สลบไป และพอเขาได้สติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็รู้สึกกลัวและก็สับสน ก่อนจะพบว่าตัวเขาถูกขังไว้ในห้องเครื่อง ขณะที่กำลังวิ่งหาเพื่อนๆลิสก็บอกให้แคทหยุดหลังจากได้ยินเสียงแปลกๆที่มันน่ะดังอยู่ใกล้ๆ แคทเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้สติเธอกลับคืนมาแล้ว หลังจากฟูมฟายที่สตีฟน่ะตาย เธอปลอบเพื่อนว่าพวกเราน่ะจะหาทางไปจากที่นี่ให้ได้ เมื่อเห็นศพของคนเพิ่ม แคทน่ะก็ยอมรับกับลิสว่าทั้งหมดน่ะเป็นความผิดของเธอที่วางแผนแกล้งสตีฟและก็พาทุกคนน่ะมาซวยที่นี่ เธอเดินแยกออกไปแล้วก็ทิ้งลิสให้อยู่คนเดียว เพราะนึกว่าลิสคงจะปลอดภัย ฆาตกรน่ะก็แอบย่องตามลิสขณะที่ลิสน่ะวิ่งหาอาวุธป้องกันตัว เธอเอื้อมมือจะไปคว้าขวานไว้ แต่ว่าก็ถูกฆาตกรน่ะตามมาติดๆทำให้เธอน่ะร้องเสียงดังลั่น พอแคทได้ยินเสียงเพื่อนร้องน่ะก็เรียกหาลิสไปทั่ว อีกด้านหนึ่งจิมเนี่ยก็พังประตูห้องเครื่องออกมาได้สำเร็จ และก็เดินตามหาคนที่เหลือด้วยความหวาดกลัว ฆาตกรเนี่ยก็วิ่งถึงตัวลิสในที่สุด ก่อนที่มันจะจัดการทุบหุ่น และก็จับลิสโยนใส่ผนัง จากนั้นมันก็ลากศพเธอไปเก็บ ก่อนจะปะทะเข้ากับจิมที่กำลังเดินหลงทาง จิมเนี่ยก็วิ่งหนีฆาตกรใส่หน้ากากไปในความมืด ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่มีชื่อว่าเรจจี้ ก็วิทยุหาเพื่อนร่วมงานว่าได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจาก Dark Ride เขาก็เลยสำรวจและก็ถามว่ามีใครอยู่ไหม พอแคทได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยวิ่งไปหาเขา เจ้าหน้าที่เห็นสภาพเธอเหมือนกับคนเห็นผีก็เลยบอกว่าให้เธอน่ะใจเย็นลงก่อน แคทเนี่ยกำลังจะร้องเตือนเจ้าหน้าที่ แต่ว่าฆาตกรน่ะมันก็ตามเข้ามาฟันทำให้เจ้าหน้าที่คนนั้นขาดเป็นสองซี่ ก่อนที่แคทจะวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง และกระโดดลงนอกตัวอาคารทำให้ขาของเธอเนี่ยเจ็บ เธอเดินกระเพลกไปขับรถตู้ และก็ใช้โทรศัพท์ของบิลน่ะโทรแจ้งตำรวจ แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยก็ใช้ไม่ได้ ขณะเดียวกันเพื่อนๆของเจ้าหน้าที่เรจจี้เนี่ยก็วิทยุเรียก และก็กำลังขับรถตามมาที่ Dark Ride จิมที่หลบอยู่เนี่ยก็ส่งข้อความไปที่มือถือของบิลที่แคทน่ะหยิบมาก่อนจะถูกฆาตกรน่ะจับตัวได้ แคทได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากจิมแต่ก็คิดว่าเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่และก็ขับย้อนเข้าไปที่ Dark Ride เธอน่ะขับพุ่งเข้ามาในอาคาร ขณะที่ฆาตกรนั้นกำลังจะฆ่าจิม เธอน่ะขับรถชนมันกระเด็นไปติดเข้ากับแผงตะปูเหล็กบนผนัง ก่อนที่จิมจะมาปลุกเธอให้ตื่น บิลที่ตามมาทีหลังน่ะก็ทำหน้างงๆ จิมเนี่ยก็เลยขอร้องให้บิลช่วยพาพวกเขาหนีไปจากที่นี่ บิลเนี่ยก็ถามว่าฆาตกรน่ะตายแล้วใช่ไหม แล้วแคทเป็นยังไงบ้าง จิมก็บอกว่าเขาไม่สนใจฆาตกรหรอก แต่ว่าแคทน่ะน่าจะยังรอดอยู่ เพราะเธอน่ะยังมีชีพจร จิมเนี่ยก็ถามกับบิลว่าแกพ้นเงื้อมมือของฆาตกรน่ะมาได้ไง บิลเนี่ยก็เลยเฉลยว่าที่จริงแล้วเขารู้จักกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี และก็นำมีดเนี่ยมาแทงจิมซ้ำๆ ความจริงก็คือบิลเนี่ยเป็นน้องชายของโจนา หรือว่าฆาตกรที่ถูกจับได้ บิลเนี่ยก็บอกกับจิมว่าพี่ชายนั้นก็คือเพื่อนที่โคตรเจ๋งของเขา และพี่เนี่ยไม่ได้ฆ่าคนเพื่อความสะใจ ที่เขาทำลงไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตามใจน้องที่ไม่มีเพื่อนและก็ถูกล้อ พี่เขาเนี่ยไม่ใช่ตัวประหลาด พี่เนี่ยก็แค่อยากเล่นด้วย หลังจากที่ฆ่าจิมเสร็จ บิลเนี่ยก็ถอดหน้ากากออกจากหน้าพี่ชาย ก่อนจะพบว่าแคทฟื้นขึ้นมาแล้วก็เจอกับเหตุการณ์พอดี บิลเนี่ยก็เลยขอบคุณเธอที่วางแผนและก็ชวนเขามาที่นี่ เป้าหมายเดียวของบิลก็คือการคืนความถูกต้องให้กับพี่ชาย ก่อนที่แคทจะวิ่งไปนอกอาคารและก็นั่งเข่าทรุด พร้อมกับมีเสียงหวอของเจ้าหน้าที่เนี่ยดังเข้ามาใกล้ ทางฝั่งของบิลเนี่ยก็นำหน้ากากของพี่ชายไปสวม และก็หลบหนีแฝงตัวอยู่ใน Dark Ride ต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวเนี่ยผมว่าหนังเรื่องนี้ทำได้ดีนะครับผม บทตรงกระชับ มีจุดที่หักมุมนิดหน่อยนะครับในตอนจบของเรื่อง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะเดากันไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยมันเดาง่ายมาก เป็นหนังที่ดูโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แล้วฉากสยองฉากโหดของหนังเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าแหวะมากๆ และมันก็โหดตามมาตรฐานของหนัง slasher ทั่วไปนะครับ และก็ยังมีฉากเรท R อยู่นิดหน่อยด้วย เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ดูแล้วไม่เบื่อ แต่ว่าก็ไม่หวือหวา เป็นหนังหนึ่งเรื่องที่สนุกใช้ได้เลย และสุดท้ายนะครับ ตัวหนังเนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 4.6 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 29%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ